ไม่รู้ด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวพี่น่ะก็คือเอา ลูก เพราะวันนี้วัน
กินคางดำ กินข้าวก่อนค่ะเพราะแบงค์เติมพลังก่อน
เดี๋ยวรอแกง
คุยถึงเรื่องรสชาติที่เราปรุงอาหารปลาหมอคางดำนิดนึงครับ
กลางได้ป่ะ
ครับปลาหมอคางดำเป็นเมนูที่อร่อยนะครับไม่ว่าจะแกงส้ม แกงพริก นะครับแล้วก็ทอดขมิ้น ครับวันนี้เราก็ไปล่าปลาหมอคางดำมาแล้วก็เอามาทำอาหาร เลี้ยงกันนะครับ
วันนี้มีกี่เมนูผู้ใหญ่
ยืนยันว่า
วันนี้มี3เมนูครับมี3เมนู อร่อยครับอร่อย
ทาเกลือแล้วย่างก็อร่อยค่ะ
ครับ
ชิมเลยครับชิมเลย
ชิมต้องชิมอันเล็ก
ๆอร่อยจริงค่ะ
อร่อยไหมพี่
อร่อยมากเลย
ๆอร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ
สุดยอด
ก็ทางอำเภอเมืองนะครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมืองชุมพรนะครับร่วมประมงนะครับแล้วก็ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็วันนี้นะครับ ออกปฏิบัติการปราบเจ้าปลาหมอคางดำนะครับเอามาทำเมนูนะครับในพื้นที่ของ ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพรนะครับ ก็มีเมนู อะไรคางดำทอดกระเทียมนะแกงส้ม หน่อไม้คางดำนะครับ ก็อร่อยนะครับรสชาติดีนะรสชาติดีนะครับ ขอชิมเลยนะครับ ครับ อร่อยครับเยี่ยมนะ ก็ให้ช่วยกันนะครับกำจัดนะครับเพื่อที่จะเอามาให้มันหมดไปนะครับจากท้องถิ่นเรานะครับแล้วก็เอามาทำอาหารครับขอบคุณครับ
อร่อยครับ เนื้อดีมาก ต้องลองเป็นเมนูที่ต้องลองครับ
อร่อยงั้นส่งเสริมเลี้ยงหลาย
มาหลาคางดำกันครับเลยทำ พอหลาได้ก็เอาคางดำมาทำเมนูทำอาหาร มีแกงส้มแกงเผ็ด ทอดขมิ้นแล้วก็ทอดลาซีอิ๊วครับวันนี้ครับมาไล่หน่วยงานมาช่วยกันครับผมครับ
ครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ครับผม
ทอดขมิ้นทอดขมิ้นอร่อยมากครับ
อะไรนะเอาเลยเอาเลย เอาใส่พักเขา แกงเผ็ดกับแกงเผ็ดวันนี้ นั่งยัง ได้เลยครับ กระทะ เพชรเนี่ย
เดี๋ยวว่าน้ำนี้ครับ
ปลาหมอคางดำนะคะ อันนี้ทำยังไงคะทอดกระเทียมใช่ไหมคะ
ใช่ทอดกระเทียมมีทอดกระเทียมมีทอดซีอิ๊ว
เรือเอาก่อน
ไงรสชาติ
ก็อร่อยดีค่ะ
อร่อยนะ
ก่อนเลยขึ้นเรือลำนู้นนะ
ต้องหน่อย1 2 3 4
เดี๋ยวใครไม่ลงเดี๋ยวคอยไอ้
ลูกนะคะ1 2 3
ตัวไม่ใหญ่ ไม่ดัง
ติดว่าอะไรมาก่อนปลานิลนะ
ไม่เป็นข่าวนะใช่ก่อนผมเห็นนี่มัน
เพราะผมมากินในคลองนี้ตลอดไง
พอเป็น
ที่แรกๆจะมี
ปลาอื่นจะไม่มีเลย
พอมีปลานี้ปลาอื่นยังไม่มีปลานิลหมอที่หายหมด
จริง
ครับ
ที่ลงไปจับนี่ใช้วิธีอะไรจับขึ้นมาครับทอดแหนะ
ดักอวนก็ได้
ไม่ใช่ตกเบ็ดติดไหม
ติดต้องใช้ข้าวเหนียวตก ตกเบ็ดต้องใช้ข้าวเหนียวอย่างเดียว
นี่จัดเทศกาลแข่งขันจับปลาหมอคางดำ
แล้วปลาหมอทำอะไรอร่อยครับ
ได้ทุกเมนู
เมนูอะไรที่ว่าขึ้นชื่อตอนนี้
ทอดขมิ้น
ก็ทอดขมิ้นมั่งแกงส้มอะไรแบบนี้ได้ทุกเมนู แล้วแต่คนชอบไง
ครับ แล้วรสชาติฮะเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ครับ
เดี๋ยวมีชิมนะ
ได้ครับ
มีหน้าแพ็กเกจที่เดียวนะปลามันถึงจะออก เมื่อแต่ว่าตามที่เรือมันลงไงเรือที่ลง
ของลำเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ โอ้นี่เลยเอาไปอ่านกลบตี
ไปจ้ะ อยู่ตรงนี้แหละ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายสง่าคงศิริ
ครับผม
ผมนายกชัยสง่าครับ
ครับผมเป็นประมงพื้นบ้านบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ได้รับความเดือดร้อนจากปลาหมอคางดำนี่มานานยัง
10 ปีแล้ว นี่ปลานี่มีมา10 ปีแล้ว
ที่มันหนักชัดๆเลย 2-3 ปีหลังเนี่ยครับ ที่มันชัดเจนเลยนะ แต่ปลาพวกนี้ผมเห็นมานานแล้วนะเห็นมานานแล้วครับ
ประมาณ10 ปีแล้วที่เห็นมาเนี่ย
ครับผมแล้วเขาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เราบ้าง
มันก็พอมีปลานี้แล้ว กุ้งอะไรมันก็ไม่มีมันจะกินหมดนะ ปลาอื่นมันก็จะหายหมดไม่กินหมด
วงจรมันขาดไป หลายอย่าง พอมันขาดไปแล้วมันก็ทำให้บางอย่างที่เราเคยเป็นอาชีพเรามันหายไป
คือที่เราเคยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยง
เคยหากินกุ้งอะไรนี่
ขาวอะไรพวกนี้
ไม่มี
ครับ
มันกินหมด
แล้ว ตั้ง10 ปีที่ผ่านมานี่เคยเห็นขนาดที่เขาใหญ่ที่สุดนี่ประมาณเท่าไหร่
ตัวเกือบกิโลนะที่ผมเคยเห็นนะ
ที่ผมตักได้เลยนี่8 ขีด
เกือบกิโลนะ
8 ขีดเลยนะครับ แบบนี้เลยสองฝ่ามือได้เลย
ก็คือ วันนี้มารณรงค์หน่วยงานเข้ามารณรงค์ช่วยกันจับทำอาหารวันนี้ได้โชว์ฝีมือ เมนูอะไรบ้างครับ
ก็ปลาทอดกระเทียม แกงส้ม แล้วก็ปลาแกงเผ็ด สามเมนูวันนี้ที่เขาทำกัน
ครับผม
แต่ผมกินทำปลาแดดเดียวกินแล้วตั้งแต่เริ่มเลยนะ มันไม่สาบไม่อะไรแบบที่เขาออกข่าวนะ มันเป็นข่าวลือผมว่า
แต่ว่าเนื้อรสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติก็
เหมือนกัน
เหมือนกับปลานิลปลานี้เหมือนกัน
ครับเหมือนกัน
ก็ทีนี้ก็ต้องรณรงค์กันมา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพื่อที่จะ ลด
แต่ว่ามีปลานี้ปลาอื่นมันก็ไม่มีมันก็หายหมดปลานี้มันจะกินหมดปลานี้มันจะมาทีเป็นฝูงไง
ครับแล้วเห็นรณรงค์ว่าจะจับขึ้นมาแล้วก็ เอานำไปเป็นอาหาร จะทำเป็นส่วนผสมอาหารของสัตว์อะไรพวกนี้มีเราได้รับประโยชน์ตรงนี้ได้ไหม
ก็ถ้าว่าทางการเขาอนุมัติก็โอเคอยู่ของแบบนี้ทางการอนุมัติ
แล้วที่จับส่วนใหญ่จะได้วันประมาณกี่กิโล
มันไม่ได้จับจริงๆจับแค่วัน100 โล200 โลเองมันไม่ได้หนัก
มัน
ใช่
น่ามันไม่เป็นแบบว่า
มันไม่มีโครงการที่ว่าส่งออกไงถ้ามีโรงงานรับซื้อนี่วัน400-500
ชัดเจนนะ
โลเองได้
คืออยากจะให้หน่วยงานก็มีโครงการ
ครับ
ส่งออกนะครับ
อ่า
ครับผม
ถ้ามีแหล่งจำหน่ายได้พวกเราก็จะ
ใช่
คือมันมีที่ไปอ่ะ
ครับก็มีกำลังที่จะจัดหา
นี่
ครับโอ้เราก็เต็มที่
มานะ
เพราะเราต้องการ จะให้หมดเหมือนกัน
ใช่ นี่ก็มีมันมีไม่มีส่งออก
ต่างนี่เรามันจับมาแล้วมันไม่มีที่ไป
เราก็ต้องหากัน ขายแต่ตามพื้นบ้านก็มันก็ไม่กี่กิโล
เราไม่รู้ไปไหน
ครับผม
เต็มที่ก็วันที่50 โล100 โลนี่ขายตามพื้นบ้านแบบนี้มันก็ขายไม่มาก
และตอนนี้มีหน่วยงานลงมาช่วยเหลือมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีแล้ว
ก็ได้รวมตัวกันคราวนี้แหละ
จะขอบคุณอะไรไหม
ก็ผมนึกว่า ทางหน่วยงานของรัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะ เงียบเหมือนจังหวัดไม่เหมือนจังหวัดอื่นนะจังหวัดอื่นเขาเห็นไหมมีการตื่นตัว
ไม่
ของเราเงียบเงียบ
มันอยู่ที่ผู้นำด้วยบ้านเราอยู่ที่ผู้นำถ้าผู้นำมันใช่มันไม่ค่อยจะโอเค
ต่างพอ
นี่วันนี้เป็นคำสั่งของท่านผู้ว่านะครับ
กัน
ครับ
ท่านสั่งลงมา
พอจังหวัดขยับแบบนี้นะ
ก็อยากจะขอบคุณท่านผู้ว่านิดนึงไหมครับ
ขอบคุณเขา
ครับ อย่างน้อยๆก็ พวกเราคนรากหญ้ามันก็ได้มีอาชีพ อีกหน่อยนึง <laughs> ครับ
ครับผม ได้นะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับผมผู้ใหญ่สมศักดิ์ชุมพลนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นะครับวันนี้ก็ได้ทำกิจกรรม ล่าปลาหมอคางดำนะครับได้มีคำสั่งจากท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับประมงจังหวัด นะครับได้ร่วมมือสนธิกำลังกันนะครับ มาลงเรือนะครับอย่างที่เห็นนะครับเรือตรวจประมง นะครับแล้วก็ ชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ของหมู่ที่8และประชาชน หมู่ที่8และในตำบลปากน้ำนะครับ ส่วนที่กำลังการจับล่าปลาหมอคางดำ ซึ่งเป็นปลาที่ เป็นปลาที่ เขา ล่าปลา
สปีชี
ครับ
ปลาลาดเนื้อ
เป็นปลาล่าเนื้อนะครับแล้วก็มาทำลายเกี่ยวกับ สัตว์น้ำของพื้นบ้านนะครับอย่างเช่นกุ้งก้ามกรามบ้าง ปลากระพงบ้างแล้วก็ ปลาที่มีอยู่ในพื้นบ้านของเรานะครับได้หายไป เกือบทั้งหมดตอนนี้เกี่ยวกับปลาตัวนี้เขาทำลายล้างมากนะครับ เราวันนี้เราสนที่กันมาจับปลาหมอคางดำ และเอามาทำเป็นอาหารนะครับ กินอร่อยเนื้ออร่อยนะครับเอามาทำเป็นอาหารวันนี้พบกับเมนูแกงส้ม ปลาหมอคางดำ นะแล้วก็ ทอด ขมิ้นนะครับวันนี้ก็ได้ทานอาหารเที่ยงร่วมกันเมนูปลาหมอคางดำนะครับ วันนี้ มีกันมามากมายนะครับมาช่วยกันในคลองอีเล็ดนะครับแล้วก็แม่น้ำท่าตะเภา นะครับเพื่อที่จะ เราไม่ถึง กับหมดแต่ถือว่าลดปริมาณของปลาหมอคางดำไปได้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะครับทุกท่าน นะครับขอขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ